ทริปสำรวจถ้ำน้ำลอดเซบั้งไฟเมืองบัวละพาเป็นทริปเดียวกันกับทริปสำรวจถ้ำนางลอดบ้านป่ากล้วยใช้เส้นทางท่าแขกมหาชัยชัยบัวทองบัวละพา
ถ้ำลอดเซบั้งไฟ
ระยะทางตาม Google Map หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามกิโลเมตรใช้เวลาเดินทาง
นะครับเพื่อนๆเรามาถึงแล้ว
สี่ ชั่วโมง
จุด จุดนี้นะครับ ถ้ำลอดเซบั้งไฟนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าปากทางออกถ้ำลอดเซบั้งไฟ ดูความยิ่งใหญ่อลังการอีกครั้งนะครับเรามาเยี่ยมถ้ำลอดเซบั้งไฟอีกครั้งหนึ่ง นี่คือปากทางออกนะครับเพื่อนๆ
ที่ถ้ำลอดเซบั้งไฟมีค่าบริการจะเป็นค่าบริการสำหรับ คนลาวด้วยกันนะครับ สิบพัน กีบคนต่างชาติคนละ สามสิบพัน กีบ ถ้าเป็นรถยนต์นะครับมีค่าบริการ สิบพัน กีบรถมอเตอร์ไซค์ ห้าพัน นอกจากนี้ยังมีบังกะโลบริการนักท่องเที่ยว หลังละ หนึ่งแสน กีบนะครับเพื่อนๆสามารถนอนได้สองคน แต่ที่บังกะโลจะไม่มีเครื่องทำความเย็นหรือ air condition นะครับ ส่วนห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำแยกไม่มีห้องน้ำในตัว นอกจากนั้นยังมีลานกางเต็นท์และศาลากางเต็นท์ไว้บริการนะครับโดยจะคิดค่าบริการ กางเต็นท์หลังละ สามสิบพัน กีบเราสามารถ ก่อกองไฟนะครับมีที่ก่อกองไฟให้มีไฟฟ้าให้ใช้นะครับผม
คนคนไทยเพิ่นสิกินได้
ค่อนข้างสะดวกนะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับผม ไปเที่ยวไปเก็บซึมซับบรรยากาศนะครับ หลังจากทีมงานคนมักเลาะนะครับรับประทานอาหารเช้าเสร็จเราก็เตรียมตัวออกไปสำรวจถ้ำการบริการออกสำรวจถ้ำนะครับปกติแล้วถ้าสำรวจเต็มถ้ำเราจะต้องผ่านบริษัทนะครับ ระยะทางทั้งหมด เก้าจุดห้า กิโลเมตร แต่ครั้งนี้นะครับเราใช้บริการของหมู่บ้านเราสำรวจแค่สองจุดนะครับเพื่อนๆระยะทางประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรค่าบริการในการสำรวจนะครับถ้าหนึ่งจุดนะครับค่าบริการอยู่ที่ แปดสิบพัน กีบ ถ้าสองจุดค่าบริการอยู่ที่ หนึ่งแสนสามสิบพัน กีบ เรือหนึ่งลำสามารถ บรรทุกนักท่องเที่ยวได้ไม่เกินนะครับ สองถึงสาม ท่านนะครับผมอยู่ที่น้ำหนักถ้าน้ำหนักเยอะก็ได้แค่สองท่านนะครับผมเนื่องจากเป็นเรือแจว ส่วนเวลาที่ใช้ในการสำรวจนะครับ ขึ้นอยู่กับเรานะครับผมว่าจะใช้เวลานานขนาดไหนถ่ายรูปมากน้อยขนาดไหนนะครับน้องๆที่พาเราเข้าไปนะครับผมค่อนข้างคุยง่ายนะครับน่ารักครับผม หน้าปากทางถ้ำเห็นนกนางแอ่นเป็นฝูงเยอะแยะไปหมดนะครับ น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาปลาก็ค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อนๆ ในการใช้บริการทางเรือของหมู่บ้านนะครับ ทางหมู่บ้านจะจัดเตรียมเสื้อชูชีพให้เราพร้อมกับไฟคาดหัวคนละดวงนะครับเพื่อนๆ แต่คนมักเลาะนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆ ที่อยากได้ภาพสวยๆนะครับ ภายในของถ้ำให้นำไฟ เข้าไปด้วยนะครับ การออกสำรวจชมความงามภายในถ้ำน้ำลอดเซบั้งไฟ เราเริ่มต้นจากปากทางถ้ำเข้าไปนะครับ เป็นการพายเรือทวนกระแสน้ำ จริงๆนะครับ ถ้าจะให้เต็มที่เราต้องไปปล่อยอยู่ทางเข้า ซึ่งจะต้องเดินทางไปอีก สิบกว่ากิโลเมตรนะครับ เพื่อจะไปยังจุดปล่อยสำรวจ ปากทางเข้าถ้ำจนถึงทางออกถ้ำระยะทางประมาณ
อ่า
เก้าจุดห้า กิโลเมตร
นี่แหละ
เติมไฟหนึ่งเด้อ
<laughs> นี่แหละครับเพื่อนๆเอ้ยมากับคนมักเลาะไม่มีคำว่าไม่ลำบาก อ่า ขาขานี้มุด
โอ้รอดมาได้เลย ไปพี่น้องนี่คืออยู่ในถ้ำนี่ อ่ามากับพี่เฮา คนมักเลาะ
เอาตูดเอาตูดเอาเอาตูดยัน มา
ลงได้เอาสบาย
มามา เออยันปุ๊บเออนั่นแหละ
ต้องไปอย่างนี้
โอเค สัง สังเกตกรุณาสังเกตขากลับกางเกงเป็นรูตูดไหม มันเป็นเหืออย่างไงมันต้องแบก ต้องแบกเรือ
การเดินทางสำรวจภายในถ้ำบางช่วงบางตอนอาจจะลำบากนิดนะครับ แต่คนมักเลาะเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนสามารถทำได้
ราคาได้น้อยเดียว
อย่าส่องหัวมาแม่ธรรมชาติ ไปไปเดินไป อือหือ นี่มาดูเพชร
การดูจากคลิปกับการที่ไปสำรวจ และเห็นด้วยตาของตัวเรานะครับเพื่อนๆแตกต่างกันค่อนข้างมากนะครับผมเพื่อนๆต้องไปสักครั้งนะครับไปลองสักครั้ง
เออ ลำบากกว่านี้เราก็ผ่านมาแล้ว ถ้าเราไม่ออกก็เราก็ไม่ได้กลับ
ทางเรือหายนี่มันก็สุดพลาดแล้ว จะไปสิมา
โอ้ยเขามีชูชีพอยู่เขาก็ลอยเมื่อเลยแหละ
จะไปเหมาเฮาเนาะ
นะ จำเป็นเลยเนาะแม่นบ่ล่ะ
ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้ว ครับ
ยังบ่ได้จบไหน
ที่พาเรามาลำบาก
ไปจุดอื่นไหน
ยังที่หนึ่ง อี พี น้องติดตามตอนต่อไปยังมีความสวยความงาม
ไปไหม
อีกรอบหนึ่งที่จะรอท่าพวกเราเดี๋ยวติดตามในตอนต่อไป
ไปเลย โอ้เอา เอ๊บเดี๋ยวแป๊บนึงอ่าอ่าลงวันนี้ลงได้ ลงได้เขาคัดรอละ
เข้าคันเราผ่านในกระโดด
เอียงยันออกมาเด้อเก็บเชือกน้ำเก็บเชือกแล้วจัง
กัปตันจ๋าเอากระเป๋าเข้ามา
เป่าลงไป
โอ้บ่ได้เอาโกโปรไอ้มาเนาะจุ่มในน้ำทายแล้วนะ
ความสวยงามภายในถ้ำน้ำลอดเซบั้งไฟ ยังมีอีกมากมายยังมีอีกหลายจุดให้เราได้ค้นคว้าให้เราได้สำรวจ ครั้งต่อไปคนมักเลาะนะครับ จะออกสำรวจตั้งแต่ปากถ้ำจนถึงทางออกถ้ำ พร้อมเมื่อไหร่คนมักเลาะจะชวนเพื่อนทางเพจ ชวนเพื่อนเลาะ อย่าลืมติดตามให้คนมักเลาะด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและเพื่อจะออกไปเลาะด้วยกันในทริปต่อๆไป เพื่อนๆที่ร่วมแจมทริปไม่ต้องกลัวนะครับผม ไม่ต้องกลัวว่าความลำบากจะมากขนาดไหนนะครับ ขอเพียงท่านมีใจและมีความกล้านะครับผม พร้อมที่จะออกเลาะ คนมักเลาะยินดีดูแลท่านๆและเพื่อนๆทุกๆคนครับความสวยงามของธรรมชาติมีอยู่มากมายนะครับ ให้เราไปออกเลาะนะครับ ยังมีอีกหลายทริปนะครับผม อย่าลืมติดตามทางช่องเพจชวนเพื่อนเลาะและ YouTube คนมักเลาะนะครับทริปนี้เรามากันสามท่านนะครับ ขอขอบใจนะครับ น้องแอมนะครับ จากอุดรธานี และน้องรักของเรานะครับ เตียงคำนากายที่ร่วมออกทริปกับคนมักเลาะในรอบนี้ วันเวลาข้างหน้าเราไม่รู้ว่าเหลืออีกเท่าไหร่นะครับ ชีวิตเราอาจจะสั้นหรือยาวนะครับ อย่าลืมแบ่งเวลาออกไปเลาะนะครับ ไปให้ธรรมชาตินะครับ ช่วยให้เราผ่อนคลายนะครับเพื่อนๆ
เว้เรามาถึงแล้วถ้ำลอดเซบั้งไฟ เมืองบัวละพา อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ มาร่วมลำบากด้วยกัน
การออกสำรวจภายในถ้ำลอดเซบั้งไฟ สอง จุด เราใช้เวลาทั้งสิ้น สี่ ชั่วโมง สิบ นาที เราเข้าตอน แปด โมง เราออกมาตอนเที่ยง สิบ นาทีนะครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราสำรวจถ้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะไปส่งน้องชายของเรา โดยใช้เส้นทางบัวละพาบ้านปากพนัง หลังคัง ยมราช และก็เข้าสู่นากาย
โอ้ตัวนี้
โอ้ละ
ใหญ่สุดยอด
ที่บ้านปากพนังนะครับ เราจะต้องใช้รถ ข้ามแม่น้ำพนัง โดยจะมีเรือบักบริการนะครับ ถ้าเป็นรถยนต์จะมีค่าบริการในการข้ามน้ำ สามสิบพันกีบ
โอ้ มา มาเบิ่งรถเฮา ได้บ่ฮึ ดันบ่ยูบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวยูเลยยูเลย เสร็จบาดนี้ ยูซอยกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทางแห้งๆเลย ถอยก้อนบ่ถอยจังทางบ่พี่ เอารถเพิ่นแล้วละวันนี้ยังแต่รถเฮาเดี๋ยวไปทาง ทางเอา มันยักสูงบ่เฮือวังนี่ คุ้งบ่ก้นฮะ โอ้ คุ้งก้นเหรอเดี๋ยวฮักขึ้นทางพุ้นเอาบ่ พวกนี้มันมื่น แห้งเออเบิร์นหลุดไปเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยโอเค โอ้สำเร็จ นี่แล่นมาจนฮอดสามเมตรจึงเห็นกัน
เส้นทางจากบ้านปากพนังมายังหลังคังค่อนข้างคฤโหดนะครับเพื่อนๆฝุ่นหนาเหอะเลยนะครับ คนมักเลาะเคยมาใช้เส้นทางนี้ครั้งหนึ่ง เมื่อสี่ปีที่แล้ว สี่ปีผ่านมาหนักขึ้นกว่าเก่านะครับ
ไป ว้าว
ยังไงหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงนะครับ เส้นทางนี้
โอ้ ว้าว
หลังจากเดินทางเส้นทางที่แสนทรมาน
เที่ยวไปไวๆเด้อ พวกเรากินขี้ฝุ่นมานานแล้วนี่
เราก็มาถึงอ่างเก็บน้ำเทินสองบ้านอุดมสุขเมืองนากาย ทริปสำรวจถ้ำน้ำลอดเซบั้งไฟ คนมักเลาะตั้งใจจะเข้าไปสำรวจตาดเชียงลือซึ่งอยู่ไม่ไกลจากถ้ำน้ำลอดมากนัก แต่ช่วงที่เราไป เขาได้ปิดทำการลงเพื่อทำการ ซ่อมแซมบูรณะ เปิดเพื่อจะทำการเปิด เร็วๆนี้ หลังจากส่งน้องรัก เข้าบ้าน คนมักเลาะ ก็จะไปสำรวจเซ็นเตอร์พอยต์ที่เมืองท่าแขก จบทริปออกสำรวจถ้ำต้องขอขอบใจน้องๆที่ร่วมออกทริป และขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมทางช่อง YouTube และเพจชวนเพื่อนเลาะยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับ